สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ไร่เคลือบมงคลของเรานะครับ พาทุกท่านมาอยู่ในสวนฟักทองของเราเหมือนเดิม นะครับ สืบเนื่องจากEP ที่แล้วนะครับ เราพาทุกท่านเนี่ยไปตัดยอดฟักทองกันไปแล้วนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับใน EP ที่2นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดฟักทองไปแล้วนะครับ เป็นเวลา10 วันนะครับผม มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับทำการเปรียบเทียบระหว่าง ต้น ที่ตัดยอดกับต้นที่ไม่ตัดยอดนะครับ ตรงหน้าท่านที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือยอดฟักทองต้นฟักทองที่ทำการตัดยอดไปนะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็คือเราตัดยอดของเขาออกนะครับ สามารถที่จะไปดูคลิปการตัดยอดของเราได้นะครับในคลิปที่แรกนะครับ คลิปที่1คลิปที่1เราก็จะเหลือข้อของเขาเนี่ยไว้ ข้อที่สมบูรณ์นะครับ3ข้อ นะครับ3ข้อ จากการสังเกตในวันนี้นะครับ ผ่านมา10วัน ทั้ง3ข้อนะครับที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะมีการแตกยอดออกมานะครับ แตกยอดออกมาทั้ง3ข้อเลย ความยาวของยอดฟักทองก็อยู่ประมาณ 30-40 เซนประมาณนี้ 50 เซนแล้วแต่ว่าต้นไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือ1ต้นเราตัดยอดออกแล้วก็ได้ยอดใหม่มา3ยอด นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัดมาแล้วได้3ยอด เห็นไหมครับ แต่ยอดของเขาก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ ทุกต้นนะครับที่เราตัดก็คือจะแตกยอดใหม่ออกมาตามข้อที่เขาสมบูรณ์นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ หลุมนี้นะครับเราปลูกประมาณ3ต้น มันก็คือรอด3ต้นนะครับ ก็คือ3ต้นตัดยอดออกมาใหม่ต้นละ3ยอดก็คือได้9ยอดนะครับ ได้9ยอดนะครับสำหรับที่ตัด ยอดที่เขาออกมา3ยอดนะครับ ดูแล้วก็มีความสมบูรณ์ มีความ สม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับ อาจจะมีบางยอดแหละที่มันเล็กกว่าเขาก็คือ ยอดท้ายๆนะครับ อาจจะเล็กกว่าเขานิดนึง สั้นกว่าเขา ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ ต้นที่เราตัดยอดนะครับ ต่อมานะครับทุกท่านก็จะพามาดูต้นที่เราไม่ได้ตัดยอดก็คือเห็นไหมครับนี่ครับยอดยาวเฟ้ยเลยนะครับความยาวของยอดนี่ก็ประมาณ 1.50 เมตรถึง 2 เมตร นะครับ ดูแล้วนะครับเขาก็จะมียอดเดียว ยอดเดี่ยวยาวเลยนะครับยอดเดียวเลย แต่เขาก็จะเริ่มมี ตายอดเล็กๆนะครับ ออกมาตามข้อเหมือนกันนะครับแต่เล็กๆนะครับผม แล้วผมก็สังเกตดูนะครับว่ายอดที่ต้นที่เราไม่ตัดยอดเนี่ยเขาก็จะมีลูกออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังนับอยู่นะครับว่า เขาจะออกลูกเนี่ย ข้อที่เท่าไหร่นะครับ นะครับก็จะยาวมากเลยนะครับผมก็นับหลายๆยอดนะครับหลายๆต้น ก็คือเฉลี่ยแล้วครับ เฉลี่ยแล้วก็จะเขาก็จะมียอดออกมานะครับที่มีลูกออกมาเนี่ยนะครับที่มีลูกออกมาเนี่ย จะอยู่ประมาณข้อที่10 11 12 13ประมาณนี้นะครับ อาจจะกลางๆ12 13ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีลูกออกมาเล็กๆแล้วนะครับนี่คือต้นที่ไม่ได้ตัดยอดนะครับท่าน ต้นที่ไม่ได้ตัดยอด ยอดเขาก็จะเดินยาวไปเลยครับ แต่ยอดเดียวนะครับแล้วก็จะมีลูกออกมาแล้ว ส่วนมากนะครับผมประมาณ 80% เนี่ย จะมีลูกออกมาแล้วครับ แต่แค่ยอดเดียวนะครับ นะครับก็จะมีลูกเล็กประมาณนี้ครับ เล็กกว่านิ้วมือนิ้วก้อยนิ้วกลางอีกนะครับเล็กๆเล็กมากครับ ประมาณ 80% นะครับก็จะมีแล้วแหละนะครับมีลูกออกมาแล้วนะครับซึ่งแตกต่างกับ ต้นที่เราตัดยอดนะก็คือจะมีแต่ยอดแต่ลูกเนี่ยก็จะน้อยมากครับประมาณ 20-30% แค่นั้นเองที่มีลูกเล็กๆออกมาแบบนี้นะครับนี่ก็คือเป็นการเปรียบเทียบให้ทุกท่าน ได้ดูนะครับว่าระหว่างฟักทองที่เราตัดยอดนะครับกับไม่ตัดยอดนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรอาจจะมีข้อดีหรือว่าข้อเสียแตกต่างกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนาะนะครับสำหรับ EP นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ